สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังติดตามนะครับผมแม็กกีต้าร์ในตอนนี้ วันนี้นะครับผมแม็กกีต้าร์นะครับก็จะมาทำการรีวิวนะครับแกะกล่อง นะครับกลอง digital drum นะครับ ตัวนี้นะครับผมเพิ่งสั่งมาจาก Lazada นะครับเพิ่งมาส่งนะครับเมื่อกี้นี้เอาเป็นว่า เราจะมาทำการนะครับทดสอบว่าเสียงมันมีเสียงอะไรบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเราไปเริ่ม ทดสอบกันเลยครับผม เอาเป็นว่าเรามาเริ่มแกะดูกันข้างในเลยนะครับว่า รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับผม ของที่ได้มานะครับ หน้าตาดูดีมากเลยนะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงยังไม่รู้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูใบคู่มือนะครับตัวนี้ เป็นลายวิธีการใช้นะครับเราไม่ต้องสนใจ ตัวนี้นะครับเป็นสาย อาจจะเป็น สายไฟนะครับ USB นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวนะครับของ เจ้า digital drum นะครับยี่ห้อ Electronic Drum นะครับ เป็นรุ่น จะเป็นแผ่นซิลิโคนนะครับตัวนี้นะครับ จะมี รูปร่างนะครับ ลักษณะเหมือนกลองจริงนะครับ แล้วก็จะตัวนี้นะครับจะเป็น ที่เหยียบนะครับเหมือนคล้ายๆกระเดื่องนะครับ ที่เหยียบกระเดื่องแล้วก็ที่เหยียบ hi-hat ที่เหยียบ hi-hat นะครับ แล้วก็นะครับได้ไม้นะครับแถมไม้ตีกลองมา1คู่นะครับ น่าจะใช้ได้นะครับเอาว่าเราไปเริ่มฟังเสียงกันเลยครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ พอต่อเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สองอันนี้นะครับจะเป็น กระเดื่องนะครับข้างนี้เราจะใช้นะครับเท้าเหยียบ ข้างนี้ก็จะใช้ เป็น hi-hat นะครับ สำหรับหมวดการใช้นะครับเราฟังเสียงนะครับหมวด ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเสียง snare นะครับ snare เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเสียงได้นะครับ จะเปลี่ยนเสียงนะครับกดตัวนี้นะครับปุ่มแรกนะครับ จะสังเกตว่าเสียงจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเสียง snare นะครับ กระเดื่องก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น preset นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเสียงหนึ่งไปก็คือเสียงกระเดื่องก็คือจะเปลี่ยนด้วยเสียง snare แล้วก็เสียงพวกนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับเสียงทอม เรามาดูตัวอื่นบ้างครับ ตัวนี้จะเป็นแฉนะครับเป็นแฉไลท์นะครับ พวกนี้จะเป็นเสียงทอมนะครับ อันนี้จะเป็นคาเบลนะครับ ข้างๆจะมีครบนะครับ คล้ายๆกลองจริงเลยนะครับ เหมือนกลองจริงนะครับ ตัวนี้นะครับที่สำคัญนะครับ มันมีเสียง percussion ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังนะครับมองหาเสียง percussion นะครับ แล้วก็มีงบไม่มากก็ตัวนี้ก็สามารถ ใช้ได้นะครับ เราลองปรับเป็นเสียง percussion ดูนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ตีไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้มือกลองนะครับ ลองสาธิตดูนะครับ ตี percussion นะครับ สั่งได้ครับจาก Lazada มาส่งประมาณ 2-3 วันนะครับถึงนะครับส่งของนะครับ ไม่ว่าจะไปใช้ซ้อมนะครับ ที่บ้านหรือว่าจะเอาออกงานนะครับ จะออกงานก็สามารถเล่นได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ การรีวิวนะครับกลองนะครับ Electronic Drum นะครับ ผมจาก Lazada นะครับ ก็จบนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ครับถ้าทุกคนชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ช่องแม็กกีต้านะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมแม็กกีต้าก็คงต้องลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ